นายกเทศมนตรีนครแม่สอดต้อนรับคณะนายกเทศมนตรีเมืองเมียวดีร่วมหารือการจัดกิจกรรมสงกรานต์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสองแผ่นดินบ้านพี่เมืองน้อง เกษตรกรสายเลือดใหม่ผันตัวเองจากมนุษย์เงินเดือนสู่อาชีพเกษตรกรรมปลูกพืชประหยัดน้ำสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกพืชแบบปลอดภัยนำร่องในพื้นที่อำเภอพบพระ เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักประชาชนภายในชุมชนสองแควสองได้รับความเสียหายทั้งหลังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดต้อนรับคณะนายกเทศมนตรีเมืองเมียวดีร่วมหารือการจัดกิจกรรมสงกรานต์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสองแผ่นดินบ้านพี่เมืองน้องค่ะ ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยรองปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองการศึกษาผู้อำนวยการกองช่างผู้อำนวยการกองวิชาการและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับนายอูตานสวยนายกเทศมนตรีเมืองเมวดีประเทศเมียนมาพร้อมคณะที่ได้เดินทางมาหารือเรื่องการจัดกิจกรรมมหาสงกรานต์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างบ้านพี่เมืองน้องโดยจะได้มีการนำศิลปะวัฒนธรรมจากเมืองเมวดีประเทศเมียนมามาทำการแสดงในงานมหาสงกรานต์ณบริเวณหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวันที่ 13 เมษายน 2559 นี้และการจัดแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างนครแม่สอดยูไนเต็ดกับเมียวดีในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีและประเภทประชาชนทั่วไป โดยมีการหารือในความคืบหน้าการจัดตั้งทีมนครแม่สอดยูไนเต็ด โดยหลังจากที่คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้เดินทางร่วมกับคณะนายกเทศมนตรีเมืองเมวดี เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ได้ไปศึกษาดูงานด้านการบริหารงานของสโมสรฟุตบอล เช่น บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และรวมถึงการเข้าพบพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และการจัดกิจกรรมปั่นจักรยาน2แผ่นดิน นครแม่สอดเมียวดี ในวันที่ 24 เมษายน 2559 รวมถึงการร่วมการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานครั้งยิ่งใหญ่กับสื่อเดอะเนชั่นในเดือนพฤศจิกายน 2559 ซึ่งก็จะเป็นการปั่นจักรยาน2แผ่นดิน เชื่อมความสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้อง กระตุ้นเศรษฐกิจสังคม และการท่องเที่ยวให้กับทั้งสองประเทศ กองช่างสุขาภิบาลเทศบาลนครแม่สอด จัดโครงการประชาสัมพันธ์ การจัดการขยะในชุมชนค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด กองช่างสุขาภิบาลเทศบาลนครแม่สอด จัดโครงการประชาสัมพันธ์การจัดการขยะในชุมชน โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการดังกล่าว โดยมีนายสมเกียรติปัญญาสว่าง ผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาล เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีนายพิรมทองคุ้ม ผู้อำนวยการกองการศึกษา ผู้อำนวยการกองช่างเทศบาล นายชัยรัตน์ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี นางไพเราะกาญจนสิงห์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ นายนพพรใจเที่ยง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส ประธาน พร้อมคณะกรรมการชุมชน เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้กว่า 100 คน การจัดโครงการประชาสัมพันธ์การจัดการขยะในชุมชนครั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการจัดการขยะอย่างถูกต้อง เพื่อลดปริมาณขยะจากแหล่งกำเนิด และเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน ได้มีความตระหนักถึงการจัดการขยะอย่างถูกสุขาภิบาล และไม่กำจัดขยะโดยวิธีเผากลางแจ้ง จากการจัดเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลนครแม่สอดพบว่ามีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปี ขยะมูลฝอยที่รถเก็บขนขยะของทางเทศบาลนครแม่สอดนำไปเททิ้งยังบ่อขยะเพื่อกำจัดนั้นได้แก่ ขยะที่เป็นถุงพลาสติกจำนวนมาก ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะทั่วไป ปริมาณขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลเกิดพฤติกรรม การใช้วัสดุสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ที่มีการเลือกใช้วัสดุที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีการคำนึงถึงผลกระทบอันเกิดจากการใช้วัสดุ เครื่องใช้สอยในครัวเรือน ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อสภาวะภูมิอากาศหรือสิ่งแวดล้อม ฉะนั้นการส่งเสริมให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชน ให้มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางในระดับครัวเรือน การประชาสัมพันธ์จะทำให้ประชาชนได้มีความตระหนัก และความเข้าใจสภาพปัญหา หรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้น มีความสนใจและใส่ใจปฏิบัติตาม
เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักประชาชน ภายในชุมชนสองแคว2ได้รับความเสียหายทั้งหลัง ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เมื่อเวลา 8:58 น.เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หน่วยดับเพลิงเทศบาลนครแม่สอด ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ บ้านประชาชนภายในชุมชนสองแคว2ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูน เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึง ที่เกิดเหตุเพลิงได้เผาไหม้บ้านไปมากแล้ว และสามารถสกัดเพลิงได้ภายในเวลาประมาณ 15-20 นาที สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ข้างบ้าน ได้ยินเสียงสิ่งของแตกเมื่อวิ่งออกมาดู ไฟก็ไหม้บ้านไปมากแล้ว จึงได้รีบแจ้งดับเพลิงเทศบาลนครแม่สอด โดยบ้านหลังดังกล่าวเลขที่ 125/1 เป็นบ้านที่มีแรงงานชาวเมียนมาเช่าเพื่อพักอาศัย ระหว่างเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้าน คาดว่าอาจจะมีการประกอบอาหารแล้วลืมปิด ก่อนที่จะออกไปทำธุระ จึงเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นในครั้งนี้ ขอฝากประชาชนทุกท่าน หากพบเห็นการเกิดไฟไหม้ในทุกกรณี กรุณาแจ้งหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครแม่สอด หมายเลขโทรศัพท์ 055 531 222 และ 055 531 199 หรือวิทยุสื่อสารความถี่ 162.550 เมกะเฮิรตซ์ นามเรียกขาน ศูนย์เมืองชอด
สำนักงานอัยการจังหวัดมาให้ความรู้ด้านกฎหมาย แก่นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะค่ะ
โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ จัดกิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ที่โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะ วัดใหม่คำมาตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยนางรำไพพัสสอนประธานนักเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ปะนำสมาชิกผู้สูงอายุตำบลแม่ปะจำนวน 160 คน ร่วมจัดการเรียนการสอนให้กับผู้สูงอายุชุมชน ในเขตพื้นที่ตำบลแม่ปะทั้ง 11 หมู่บ้าน ซึ่งการจัดการเรียนการสอนของทางสมาชิกผู้สูงอายุตำบลแม่ปะในวันนี้ ได้มีนายเลอศักดิ์ ดุกสุขแก้ว อัยการจากสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายจังหวัดตากสาขาแม่สอด มาให้ความรู้ความเข้าใจในด้านสิทธิทางกฎหมายให้กับทางนักเรียนผู้สูงอายุ จากนั้นเป็นการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำสัปดาห์ เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ กิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับต่อไป
เกษตรกรสายเลือดใหม่ผันตัวเองจากมนุษย์เงินเดือน สู่อาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืชประหยัดน้ำ สร้างเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกพืชแบบปลอดภัยนำร่องในพื้นที่อำเภอพบพระค่ะ
นายณรงค์ ไกรนาถอายุ 46 ปี ที่อยู่ 360 หมู่ 1 บ้านใหม่สายรุ้ง ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เล่าว่า ตนเองจบการศึกษาปริญญาตรี ด้านพืชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรแม่โจ้ เคยทำงานเป็นนักวิชาการเกษตร กรมวิชาการเกษตร เป็นรองผู้จัดการฝ่ายไร่โรงงานน้ำตาลทรายขาวอุดรธานี และผู้จัดการฝ่ายจัดหาวัตถุดิบมันฝรั่งบริษัทเล หลังจากลาออกจากงานด้วยเงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาท ปัจจุบันประกอบกิจการส่วนตัวผลิตปุ๋ย สั่งตัดตามค่าวิเคราะห์ดิน และตามที่ผู้ใช้สั่งให้ผลิต และด้วยใจรักในอาชีพเกษตรกรรม ทำฟาร์มเกษตรอินทรีย์ปลอดสาร ผลิตแตงโม แตงโมไร้เมล็ด เมลอน แคนตาลูป กล้วยหอมแขนทอง เสาวรส และสตรอเบอรี่ ในอนาคตอันใกล้นี้ แนวคิดในการทำธุรกิจต้องการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพที่สำคัญต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ ปลอดจากสารพิษ เนื่องจากอยู่ในวงการเกษตรมาเป็นเวลานานโดยเฉพาะอำเภอพบพระจังหวัดตาก ได้พบเห็นการใช้ปุ๋ยและสารเคมีอย่างมาก เกินความจำเป็นและใช้ไม่ถูกต้อง ซึ่งเกิดผลเสียทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค โดยเฉพาะด้านความปลอดภัยในชีวิต อีกทั้งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกษตรกรมีรายได้น้อย เพราะต้นทุนการผลิตสูง กำไรน้อย ความคาดหวังต้องการสร้างแหล่งเรียนรู้ แลกเปลี่ยนแนวความคิด และประสบการณ์สำหรับผู้ที่สนใจทั่วไป และต้องการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ปลอดสาร โดยเฉพาะผักและผลไม้ ให้บุคคลทั่วไปโดยเฉพาะคนท้องถิ่น ได้ซื้อหาในราคาไม่แพง และเพื่อสุขภาพพลานามัยของผู้บริโภคที่ใส่ใจในสุขภาพ สวนหมากไม้ 360 หมู่ที่ 1 บ้านใหม่สายรุ้ง ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ผลผลิตเช่น แตงโมเนื้อเหลืองและแตงเมลอน จะให้ผลผลิตออกขายได้ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ทางสวนหมากไม้จะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ และยินดีให้ความรู้กับผู้ที่สนใจในอนาคต สวนหมากไม้จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ต่อไป
ครับเนื่องจากอำเภอพบพระนะครับเป็นแหล่งใหญ่ในการผลิตพืชผักและผลไม้ส่ง ทั่วประเทศนะครับ ซึ่ง ได้รับการรณรงค์จาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเกษตรจังหวัดตากนะครับนายอำเภอพบพระและเกษตรอำเภอพบพระในการปลูกพืชปลอดภัยจากสารพิษ ซึ่งการรณรงค์นะครับของหน่วยงานราชการต่างๆเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพบพระเริ่มตื่นตัวนะครับแล้วก็เริ่ม ที่จะหันมาปลูกพืชผักปลอดภัยจากสารพิษกันมากขึ้นซึ่งผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของเกษตรกรในอำเภอพบพระที่หันมาปลูก พืชอินทรีย์โดยปราศจากสารพิษเพื่อที่จะ เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับผู้ที่สนใจและเกษตรกรอื่นทั่วไปนะครับ แล้วก็นอกจากว่าพืชปลอดภัยจากสารพิษเนี่ยมันมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ จะมีราคาแพงนะครับซึ่งแนวความคิดของผมก็คือว่าจะปลูกพืชที่มันปลอดภัยจากสารพิษเนี่ย ในราคาที่ บุคคลทั่วๆไปสามารถเข้าถึงได้ครับ ครับง่ายนิดเดียวครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่จะเข้าเยี่ยมชมฟาร์มสวนหมากไม้ของผมนะครับชื่อฟาร์มว่าสวนหมากไม้นะครับ จากแยกโซโอมานะครับมาที่ฟาร์มของผมประมาณ15กิโลเมตรนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับอยู่ขวามือก่อนถึงอบต.พบพระ500เมตรนะครับ ฟาร์มของผมตั้งอยู่บ้านเลขที่360หมู่1อำเภอพบพระ จังหวัดตากนะครับ ผมชื่อณรงค์นะครับนามสกุลไกรนาถชื่อเล่นชื่อต้อยนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0810439991 ครับ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ www.maesotnews.com สวัสดีค่ะ